ปลาข่อนไปบ่
ไปหาปลา
ปลาข่อน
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 ปลา พ่อพาไปหาปลาข่อน มาทางนี้ครับ ตามพ่อมา
ตามเร็วเร็ว
ตามพ่อมาเร็ว ไปหาปลาข่อนเบิ่งดู มันมีบ่นี่
อึด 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 โอ้โห น้ำนี่คือตัวใหญ่ ระวัง
มา มา มา
ระวังหนาม ไม่กระโดดจะถึงนะ
พี่มาเก็บทางพี้ ผักกะแยงนี่นะ เอเล่อยู่พี้ พี่
โอ้ย น้ำ
พี่ บ่ทันได้เหยียบ ถืกเหยียบแล้วนี่ มาเร็ว มาเร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว
เข้ามาโลด บ่ต้องไปย้านมันดอก ตอเฟียงซื่อ
มันย้านไหม
ฮะ
ไม่กลัวไหม
บ่ต้องไปย้าน มา มา พ่อสิอุ้มลง
กูจะกลัวไหม จะไม่กลัว
เอากระโดด โดดมา พ่ออุ้ม โอเค มาพินมา ย่างขึ้นมาลูก จับมือพ่อ อึ๊บ เอามา พ่อจะอุ้มลง อึ๊บ มีบ่ปลาข่อน ไปหาเบิ่งดูมีบ่ หาเบิ่งดู ไปหาจั่งใดปลาข่อน ลองไปเบิ่งหม่องมันใกล้ๆ น้ำพุ้นเบิ่งดูมันมีบ่ ทางพี้แหม พี่เจต เอามา มา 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 มานำพ่อมาเร็ว ค่อยๆ เดิน เฮ้ย ขี้ตมตัวนี้ ค่อยๆ ย่างเด้อ
ช่วยด้วย แม่จ๋า ก็ที่ อุ้ย ขี้ตมตัวใหญ่
โอ้ มันมีขี้ตม มีนก นี่เด้ ปลาข่อน
ปลาข่อน
หยุด เฮ็ดจั่งใดบาดที่นี่ พ้อปลาข่อนแล้วเฮ็ดจั่งใด เฮ้ยน่ะ
เหยียบไปเลย จะเป็นอะไร
มันมีบ่นั่นปลาข่อน
มีปลาข่อน
พี่เจต
อุ้ย อุ้ย เอาปลา
อ้าว นี่วิ่ง ลุยเลย
ลุย
เอารถแมคโครวางไว้ จับ เอารถแมคโครวางไว้
อยู่ไหน